เรื่องน่ารู้กับกระเทียม ประโยชน์น่าอัศจรรย์ ถ้าหากคุณรับประทานกระเทียมเป็นประจำ คุณจะได้สรรพคุณดังต่อไปนี้ กระเทียมนั้นมีสรรพคุณสมุนไพรพื้นบ้านอย่างครบถ้วนครับ ในการช่วยดูแลสุขภาพของคนไทยมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะการช่วยกระตุ้นและบำรุงทางด้านภูมิต้านทานของร่างกาย ซึ่งมีประโยชน์มากในการช่วยแก้ไขปัญหาทางด้านสุขภาพ ซึ่งหลายคนไม่ค่อยชอบกลิ่นของมันครับ แต่ถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำ บอกได้เลยว่ามันมีประโยชน์ต่อสุขภาพดังต่อไปนี้ หนึ่งครับ ช่วยบำรุงเลือด เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับหลอดเลือด และปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหัวใจ มีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพได้เป็นอย่างดี สอง ครับ มีส่วนช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพ การกลายพันธุ์ของเซลล์ในร่างกาย ช่วยให้ร่างกายของคุณนั้นแข็งแรงได้มากยิ่งขึ้น สาม ครับ มีส่วนช่วยควบคุมความดันโลหิตและคอเลสเตอรอล เหมาะกับผู้สูงอายุและผู้ออกกำลังกาย รวมไปถึงผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักครับ เห็นไหมครับว่ากระเทียมนั้นมีประโยชน์มากขนาดไหน แม้กระทั่งการดูแลหลอดเลือดสุขภาพ และองค์ประกอบโดยรวมของภูมิต้านทานก็ยังสามารถช่วยได้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณอย่าลืมหากระเทียมมาติดบ้านไว้รับประทานนะครับ มีประโยชน์มากเลยทีเดียว